เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะฮะอยู่พวกเราเนี่ยฮะช่อง The Mil นะฮะในวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นนะครับเกมเกมหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าชาเย็นใน App Store นะครับเป็นเกมที่ต้องนะครับใบ้ท่าทางนะครับอีกคนหนึ่งใบ้อีกคนหนึ่งทำท่าทางนะฮะน้องอาจจะเคยเล่นกันมาแล้วนะครับหรือว่าบางคนอาจจะไม่เคยเล่นนะแต่มันก็มีอยู่แล้วนะตอนเรียนนะครับผมโอเคก่อนที่เราจะเล่นนะครับเดี๋ยวเรามาเจอเพื่อนๆของเราก่อนเลยดีกว่าครับผม นะฮะวันนี้ผมพวกเราเนี่ยฮะครั้งนี้เทปนี้พวกเราจะมาเลอะ
เลอะเลอะ
นะครับผมแต่การเลอะของเรานะครับ จะทำการเล่นใบ้ท่าทางนะฮะ
เล่นเล่นเกมมันเหมือนเกมมันเลย
ใช่จะแบ่งเป็นสองทีม เราจะใบ้ท่าทางกันครับผม แต่การที่มีคนทายผิดนะฮะจะโดนลงโทษแน่นอนนะครับ วันนี้ครับผมเราจะบอกว่าทีมเรานะครับขาดคนคนหนึ่งนะทุกคนอาจจะนึกออกนะครับน้องๆ
พวกผมเสียใจมาก
คอมเมนต์ไว้ให้น้องคอมเมนต์ว่าขาดใคร
เป็นการ เป็นการจากไปที่เสียใจมาก
ไม่ใช่พี่
จากเขาจาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่น่าเลย
ไป ไม่น่าเลย
ไม่ไม่ใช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 ่
เอาไม่ใช่ ใส่ใส่ใส่เสื้อดำกันทุกคนเลยดี
เหมือนอะไรเลย
ไว้อะไร
นะฮะวันนี้เราจะเล่นแอปชาเย็นกันนะครับผมพวกเรานะฮะวันนี้แต่งตัวดีนี่ฮะดูดีมีราคา
มีชาติตระกูล
อ่านะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยครับผมอย่างแรกนะฮะเราไปดูครับว่าใครอยู่ทีมใคร คือจะเล่นสลับกันนะครับทีมหนึ่งเล่นสองครั้งคนใบ้นะฮะต้องใบ้ห้ามพูดแต่คนใบ้จะเห็นว่าคืออะไรนะครับผมแต่คนที่อยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวอาจจะงงนิดหน่อยเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าเล่นยังไง เริ่มครับ
มา
เออดีดีเว้ยดีเว้ย
ได้ได้ได้
และคูณ
เจ๋งจังวะ
กบ
เอ้ย
เบา หมาป่า
ถูกครับผม
เฮ้ยห้ามไม่ห้ามคือโดนโดนโดนห้ามห้ามใบ้ว่าเป็นเสียงอะไรพูดว่าถูกผิดได้อย่างเดียวอ่ะโดน โดนคือใบ้เต็มเต็มพี่เต็มเต็มเลยนั่นแหละเออ
โอ้
โอ้ ข้าม
หมดเวลา
เวลา
โอเค
ไอ้เหี้ยมันมันมันเหลว
เป็นไงบ้างครับ
มันเหลวมันมันไม่ติดอ่ะ
มึงต้องคนก่อนมันแยกแล้ว
เข้าปาก รสชาติดีมากถ้าทอดนี่อร่อยเลย
นะอยู่ข้างล่างใช่ไหม
เออ
บอกให้
อร่อยเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค
ไปตั้งกระทะทอดแดกในเตาเลยป่ะ
คนคนตอบ คนตอบเก่งก็อย่างครับ ไอคิวสูงครับ จริง
ดูสูงอ่ะ
ไม่โง่
ช้าง
โดนโดน
ยีราฟ
โดนโดน
ยีราฟยีราฟไปโดน
แกล้งมันแกล้งมัน
ยังไม่ได้ อะไรวะตัวเหี้ย อะไร บ้าน ข้ามไหมไม่ไม่ได้อ่ะ
ข้าม โอ้ย
อะไรแล้ว
โอ้ย
อะไร นก
เฮ้ยอีกนิด
อินทรี
ไอ้
เหยี่ยว
คนเป็นเป็ด
เป็ด
ไม่เหมือนเหมือนเป็ด
หง
เออ โอ้โห
จระเข้
เออ เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
มีมีมีนมอ่ะนมนมเออ
วัว
ได้เท่าไหร่วะ
จบแล้ว ได้หนึ่งสองสามสี่สี่แต้ม ข้ามอ้าวเต็มที่ผมเต็มที่ ผมผมนี่เต็มที่เลยพี่
คางคก
เออ
อะไรวะ
ข้ามข้ามขึ้นผมเลยพี่ผมเลยอย่าไปหน้าตรงหัวด้วย
เออขึ้น
เออ เร็ว ข้าม
อือหือ
<laughs> เต็มที่เอาไว้เต็มที่
มองไม่เห็น
หมดเวลา
กูมองไม่เห็น
เป็นไงครับเป็นไง
หอยลายต่อ
ออกความรู้สึกเลยครับ
นี่ไข่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
หอยแมงภู่ชะนี
โอเค
เฮ้ยกูกูไม่ถ่ายแล้ว
เอาไว้ เดินช้า เดินช้าเนี่ยเนี่ยเดินช้า
เต่า
โอเคเอาลงลง อยู่ใน บิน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 
นก
ไม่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 
นก ไอ้เหี้ยอะไร
กลางคืนที่เขาบอกกลางคืน
ค้างคาว
เออถูกถูกถูก
เฮ้ยพูดได้ไงอ่ะ
ไม่บอกว่าอยู่ในถ้ำไง
ของเราของเรายังพูดไม่ได้เลยของเราไม่พูดไม่ใช้เสียงอ่ะ
วัว ไม่เออใช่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 
โอ้โกงอ่ะ
ไม่โกง
โกงอ่ะพูดอ่ะดูดิ
มีหางมีหางตัวเล็กๆไม่ได้บอกชื่อ
หนู
ฮะ
หนู
ถูกต้องถูกต้อง
ของกูยังไม่พูดกันสักคำเลยดูดิ เอาใหม่ได้ไหม
ลิง
ถูกต้องถูกต้อง
คิงคอง
ถูกต้องถูกต้อง
มนุษย์
ถูกต้องถูกต้อง อะไรวะ ที่ที่แบบเหมือนที่แบบ
ชะมด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวเหี้ย
เล็กกว่านั้น
อะไรวะ
ตุ๊ตู่
ตัว เขียด
พูดเลยพูดเลย
เออเหมือนเฮลิคอปเตอร์อะ
เหมือนเฮลิคอปเตอร์อะไร
เฮลิคอปเตอร์อะ
นก
ไม่ใช่
ฮัมมิงเบิร์ด
เฮลิคอปเตอร์อะ อ่า
แมงปอ
เฮลิคอปเตอร์
เออถูกต้องครับ
เออ
มี แบบตะเกีย
ห้ามทำเสียงห้ามทำเสียงห้ามทำเสียง ห้ามทำเสียงพูดได้แต่ห้ามทำเสียงใบ้ได้
นก
ห้ามทำเสียงสัตว์ห้ามทำเสียงสัตว์
ผึ้ง
ข้ามไหมพี่ข้ามไหม ข้ามเรียบร้อย อะไร
อยู่ในตู้
อยู่ในตู้
อยู่ในตู้บ้านมึงอะ
ปลา มังกร
แล้วอีกอีกคำนั้นน่ะ
ข้ามไหม ข้ามไหม
คิดเกือบถูกแล้ว
ปลา
ไม่ใช่
กุ้ง เหี้ยอะไรวะไม่ทันอ่ะ
กุ้งมังกรไง ก่อน
เจ็บเลย เอาใหม่ไม่คิดได้ข้อเยอะเลย ผู้หญิงมีผู้หญิงมี
หอย
นอนอะไรนอนอะไร หอยอะไรนอนนอนอะไร
หอยนอนหรอก
เหี้ยเลยนะเหี้ยเหี้ยอะไรนั่นแหละ เนี่ยนอนขวางไม่ได้นอนอะไร นอนขวางไม่ได้นอนอะไร
หอยแครง
เออถูกต้อง
เอาลงดิ
ดูดเลือดดูดเลือด
ยุง
ดูดเลือดอยู่ในน้ำ
อย่าบอก อ่า
อ๋อปิง
เออถูกต้อง
พี่ ห้ามอยู่ในน้ำบอกอย่าใบ้
เฮีย
เมื่อกี้มึงจะบอกว่าบินบนตอนกลางคืน
ตรงตัว ตรงตัวผมไม่ได้บอกอยู่ในน้ำ
ในน้ำมีอะไร
ป่า
ที่
ปลาก็มี
เออเร็วเหอะเวลาเดิน
อ่า
โอ้แล้วตอนกูว่างกูจะชวนคุยผู้หญิงมี
หอย
เออชอบกินเลยกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
หอยแมงภู่
ไม่ใช่กัน
หอยแครง
ไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ด
จุ๊บ
มีกระเทียมเจียวมีอะไรทุกอย่างเลย
หอย อ๋อเจ็ดเค ตอนนึกไม่ได้บ่าหอยนางรม
เออถูกต้อง ทำไมถึงไม่ได้วะ เอาไว้ชนกันไว้ชนกัน
ช้างกระทิงควาย
ไม่ใช่ตัวตัวเล็กๆตัวเล็กมีปีกไว้ชนกันเออถูกต้อง
ร่วง
หมดเวลาได้กี่แต้มครับ
สาม
ได้สามแต้ม
ไอ้ตัว
เท่าไหร่น้อย
โอ้ บินบินอะไร
เป็นลางเลยอะ
พึ่งพึ่ง
เออ
เร็ว
โอ้ยวิ่งโคตรเร็วเลย
มา
เฮ้ยมัน มันเป็นยักษ์มันเป็นยักษ์
สิงโต
เอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงวิ่งโคตรเร็ว
เสือเสือดาว
อะไรวิ่งเร็วๆอะไรล่ะ
เสือดาว
อะไรอ่ะมีช้างแล้วมีอะไรอะอะไรล่ะเย็ด
เอ้ยมานี่เลยมานี่เลย
เอ้ย
มานี่เลย
เอาเร็ว
มีอะไร
เร็วเร็ว
มีอะไร
เอ้ยมี
มันต่างประเทศมันจะมีฤดูฤดูว่าล่าอะไร
สัตว์
เออมันสัตว์อะไรล่ะสัตว์อะไรล่ะ
สัตว์สัตว์ สัตว์นก
เอ้ยนิดนึงมันจะมีเขาด้วย
วัว
มีเขาหลายๆแฉก
โง กวางกวาง
เออ โอ้ยอะไรกัดกับงู
มังกร
เออ
เฮ้ยปังปอนคืออะไรวะ อะอะไรอะไร
ยุงยุง
เออไม่ต้องพูดเลยเนี่ย ในน้ำมีอะไร
ปลา
เออ
เย้ ฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแต้มครับ ที่มีหลายๆขา
นะครับ
ถูกต้องถูกต้อง ข้ามข้ามข้าม
ข้ามแล้วไงข้ามไปแล้วไงมึงก็ข้ามแล้วไง
ข้าม
ว่าก็เดี๋ยวนี่เออเขาต้องรอก่อนมันไม่ติดอ่ะเละแล้วอ่ะ
ไอตัวมันเดิมมันพี่ข้ามหมดดิ
เออ
หลายๆขา
กีกือ แมงมุม
โอ้โอ้โอ้ ที่มันดุดุ
โลคีริส
โอ้
สิงโต
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูดูในป่า
เฮอร์คิวลิสเชื่อกูดิ เฮอร์คิวลิส
เหี้ยอะไรวะ
เฮอร์คิวลิส เฮอร์คิวลิส
อะไรเนี่ย
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามแต่เลยแม่งจะหมดแล้วไอ้โบ๊ท โอ้โห โบ๊ทหาใหม่แม่งจะหมด
เรื่อยๆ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 ถูกต้องถูกต้อง
งู หมา
เออ
เอ้ยเหี้ย
ชนะไปเถอะไอ้เหี้ย เออชนะไปเถอะ
พี่เปิดช้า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 ไม่ใช่
สลัด เต่า
ไม่ใช่
เหี้ยอะไรวะ
ผู้หญิง
เฮ้ย
ผู้หญิงหมดแล้ว
หมดแล้วมันหมดเลยหมดเวลาแล้ว
โอเคกี่แต้ม
ไอ้ภาค
ชนะแล้ว
กี่แต้ม โอเคเราชนะ
สองสี่หก
เดี๋ยวเราจะเอาสองคนลงโทษก่อนกันนะครับ
มีมีอะไรจะสั่งเสียไหม
พ่อมตาย
ขอบคุณ
เอาดิ
ไอ้สัตว์มันหนักจังวะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
คนแพ้คนแพ้อยากได้อย่างนี้ครับ
ไอ้เชี่ยมันหนักจังวะ
อีหนักอีหนักอี เอาพี่เอาไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดไปหน้าเอามาไปหน้าด้วยพี่น้อย พี่น้อยเอาไปหน้าด้วย
เฮ้ยเต่า เต่าเพื่อนเรา เอ้ยน้อย
ครับผมตอนนี้ก็โอ้โห
อยู่เยะเทะ
นะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ครับ subscribe นะครับถ้าชอบนะครับอย่าดูคลิปพวกเราหนักกว่านี้อะไรหนักกว่านี้นะครับติดกดติดตาม subscribe ช่องสีแดงไว้
ใช่
บอกเลยว่ามีอะไรมันๆมากกว่าเยอะ
ตอนนี้หนักมาก
หนักมาก
หนักหนักมากเลยเนี่ย
นะฮะก็อย่าลืม
โอ้โห
พี่น้อย
กูพี่มึงวะเนี่ย
พี่ไงพี่สลัดทำไม
โอ้โหตบไม่เกรงใจกูเลยกูพี่มึงวะเนี่ย
พูดมากป่ะ นะตอนนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่นะฮะนะฮะของพวกเรานะครับโอเคนะครับพวกเรานะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับอย่าลืมนะครับติดตามพวกเรานานๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
ครับ